กราบสวัสดีพี่น้องสุผู้สุคนคูหม่องคูบ่อนนะครับ ที่เข้ามาติดตามรับชมนะครับ ช่องทีมเซิง channel นะครับ สำหรับมื้อนี้นะครับ ผมกสิมาขออนุญาตพี่อนุญาตน้องนะครับ แนะนำตัวอย่างเป็นทางการนะครับ ครับสำหรับผมนะครับมีชื่อเล่นว่าทีมนะครับ หรือทีมเซิงนะครับ ผมจึงได้ตั้ง ชื่อช่องนะครับว่าทีมเซิง channel นะครับผม สำหรับบ้านเกิดเมืองนอนของผมนะครับ อยู่ที่จังหวัดอำนาจเจริญนะครับ กะฝากเนื้อฝากตัวนะครับ ฝากช่องน้องใหม่ทีมเซิง channel ไว้ในอ้อมอกอ้อมใจของพี่ของน้องในเด้อครับผม กะขอขอบคุณนะครับสำหรับบุคคลที่เข้ามาติดตามรับชมคลิปนะครับ ที่เข้ามากดไลค์นะครับ กดติดตามและก็คอมเมนต์ คลิปของช่องทีมเซิง channel นะครับผม กะสุดท้ายนี้ครับก่อนสิอำลาพาจากพี่จากน้องไปนะครับ ผมกะมีบทเพลงบทเพลงหนึ่งนะครับสิมาลองสดๆให้พี่ให้น้องฟังนะครับผม เป็นบทเพลงของไอ้มนต์แคนแก่นคูนนะครับ นั่นก็คือบทเพลงที่มีชื่อว่าแรงก้อนสุดท้ายนะครับ ฝากเป็นกำลังแรงใจให้คนอีสานพลัดถิ่นนะครับ สุผู้สุคนเด้อครับผม
คุยกับเม็ดเหงื่อทุกเมื่อยามล้า ปลอบใจน้ำตาที่มันแอบไหล ในบางคราว สำรวจความจำในทุกพื้นที่ ใจ เรา เจอแต่รอยเท้าของความผิดหวัง ตรงนั้นเมืองใหญ่ ไม่ใช่บ้านเรา ต้องเสียค่าเช่าด้วยเหงื่อด้วยเงา ด้วยกำลัง คำว่าสักวันไม่เคยเห็นเลยสักครั้ง เราจะกลับหลัง ย้อนรอยเมื่อวาน หรือดันทุรังสู้ไป บ่อยากสิเอากระดูกกลับบ้าน แต่อยากสิเอาความฝันกลับนา กลับบ้านในวันที่มีแรงฟันฝ่า กลับไปหาอ้อมกอดของใจ ปรับขนาดความฝันให้เล็กลง ให้มันตรงกับที่เราทำได้ เก็บแรงก้อนสุดท้าย กลับไปหา ไปกอดความสุขใจที่บ้าน เฮา เสียงแคนลายเศร้าเอิ้นเฮาคืนบ้าน ดอกติ้วดอกจานอ้อมกอดถิ่นฐานยังคอยเรา บ้านนอกยังสวย ถ้าไม่หวังรวยแข่งใครเขา ขอดเก็บแรงเรา ย้อนคืนบ้านนา ซ่อมฝันสร้างชีวิตใหม่ ขอบคุณครับ